พอร์ตกองทุนรวมสะเทินน้ำสะเทินบกนะฮะเหมาะสำหรับคนที่อยากลงทุนระยะยาวนะแต่ว่ารับความเสี่ยงได้ไม่เยอะนะแล้วก็ต้องการ ผลตอบแทนคาดหวังนะอยู่ที่ประมาณ 5-7% ต่อปีนะโดยที่ระยะยาวนะ ตัว performance เนี่ยจะทำให้ความผันผวนของพอร์ตนะน้อยนะเพราะว่ามีการจัดสัดส่วนพอร์ตที่มีการกระจายความเสี่ยงไปค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าฮะซึ่งพอร์ตที่เราจะมารีวิวกันนะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตของทาง Finnomena นะซึ่งจัดพอร์ตโดยคุณแอนดรูนะซึ่งเป็น Research Strategy นะฮะ ชื่อพอร์ตนี้นะก็คือจะเป็น All-Weather Portfolio นะฮะ ซึ่งหลักๆหัวใจของตัวกลยุทธ์นี้นะอย่างแรกก็คือเป็นพอร์ตที่ลงทุนใน global นะก็คือลงทุนทั่วโลกเลยแล้วก็เป็น long term นะก็คือเน้นการลงทุนระยะยาวนะแล้วก็มีการ diversify ไปที่หุ้นนะพันธบัตรนะทองคำแล้วก็พวกสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะโดย หลักการในการเลือกหุ้นนะฮะก็จะมี 4 หัวใจหลักๆแล้วกันนะฮะก็คือจะมีเรื่องของตัว Fundamental นะก็คือประเมินนะฮะว่าตอนนี้นะประเทศของทั่วโลกนะฮะมีประเทศไหนที่ ตัว Fundamental ค่อนข้างดีนะเช่นอันนี้ก็จะเป็นของตัวหุ้นอเมริกานะเช่น ROE สูงนะมีหุ้นพื้นฐานแข็งแกร่งค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ตัว Valuation นะแน่นอนนะว่าเช่นพวกตลาดเกิดใหม่นะที่มี PE ต่ำๆนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะแล้วก็เป็นเรื่องของตัว Momentum นะว่า ตัวสหรัฐนะฮะในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมี Momentum ขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะซึ่งก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะแล้วก็หรือว่าส่วนสุดท้ายนะก็คือเป็นเรื่องของตัวความเสี่ยงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้นะหรือว่าเรื่องของความผันผวนนะ ต่างๆนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นพอร์ต All Weather แบบดั้งเดิมนะของคุณ Ray Dalio นะฮะซึ่ง รูปแบบดั้งเดิมคือเราจะเน้นในส่วนของตัวหุ้นนะฮะ 30% นะแล้วก็ตัวพันธบัตรระยะกลางถึงยาวนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 55% นะแล้วก็ทองคำ 7.5 นะสินค้าโภคภัณฑ์อีก 7.5 นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ตัวพอร์ตแบบดั้งเดิมนะ ซึ่งปัจจุบันนะมีการปรับสัดส่วนพอร์ตที่เพิ่มขึ้นนะเพื่อให้ตอบโจทย์กับนักลงทุน ในยุคปัจจุบันนะก็คือ เราเพิ่มสัดส่วนหุ้นนะเป็น 70% เลยฮะแล้วก็เป็นตัวทองคำ 25 นะแล้วก็ตัวพันธบัตรรัฐบาล 5% นะซึ่ง ตัวสัดส่วนตรงนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตาม ตลาดนะว่าตลาดช่วงไหนฮะ bull นะฮะ bull มากๆนะสัดส่วนหุ้นก็จะเยอะหน่อยนะหรือว่าถ้าเป็นตลาดขาลงหรือพักตัวนะก็สัดส่วนของตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลก็จะเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็แน่นอนนะในหุ้นเนี่ยเราก็มีการกระจายไปในหุ้นทั่วโลกเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นของยุโรปที่พัฒนาแล้วก็ดีนะหรือว่าพวกตลาดเกิดใหม่ที่ไม่รวมจีนนะแล้วก็หุ้นอเมริกาญี่ปุ่น จีนแล้วก็เอเชียแปซิฟิกต่างๆนะ ผลการดำเนินงานนะฮะก็ตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2025 นะก็จะอยู่ที่ ประมาณ 52.8% นะซึ่งก็จะตกเฉลี่ย CAGR อยู่ที่ประมาณ 6 กว่าๆนะแล้วก็ตัว maximum drawdown นะจะลดลงมาค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเรามีการใส่ของตัวพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็มีการ rebalance มาตลอดทางนะ อันนี้เราเปรียบเทียบกับตัวกองทุน MSCI World นะในกรณีที่เกิดวิกฤตนะตลาดหุ้นทั่วโลกนะลง 50% นะเราสามารถ protect drawdown ตรงส่วนนั้นลงมาได้นะเหลือเพียง 32% นะหรือว่าตัว .com นะที่หุ้นทั่วโลกนะลงไป 42% นะแต่ว่าตัวพอร์ตนี้นะก็ลงมาเพียง 16% เท่านั้นนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถถือพอร์ตได้ยาวขึ้นนะแน่นอนนะเรื่องของตัว maximum drawdown นะหรือว่าบางทีเวลาเราเห็นพอร์ตเราโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันมีการย่อลงมาแรงๆนะบางทีมันทำให้ เราเนี่ยขาดความมั่นใจได้นะว่าเราเนี่ยควรจะถือมันอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราจะขายมันเลยดีนะซึ่งในส่วนนี้ตัว portfolio นี้มีการออกแบบมาเพื่อรองรับในจุดนี้ให้เรานะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องขายเองนะตัวพอร์ตจะมีการปรับสัดส่วนให้นะ แน่นอนนะว่าตัวข้อหลักๆของพอร์ตนี้ก็คือ 4 ตัวก็คือหุ้น เพื่อเร่งอัตราผลตอบแทนนะแล้วก็ตัวพันธบัตรรัฐบาลนะที่จะเข้ามาช่วยลดตัวความผันผวนของพอร์ตลงนะแล้วก็ตัวทองคำนะที่เป็นหลักประกันนะในกรณีที่บางทีหุ้นไม่ได้ outperform ราคาของทองคำมัน outperform ขึ้นมา แล้วส่วนสุดท้ายก็คือตัวสินค้าโภคภัณฑ์นะที่ จะเอามา weight ให้พอร์ตของเรา smooth มากยิ่งขึ้นนะถ้า เกิดใครสนใจกองทุนนี้นะก็สามารถ add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะแปะไลน์ไว้ก็จะมีผมและทีมงานคอยให้คำแนะนำสำหรับใครที่สนใจลงทุนในพอร์ตของทาง Finnomena หรือว่าถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยหรือว่าถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถพิมพ์บอกเราที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ